จะมาคุยเรื่อง สำหรับเพื่อนๆที่มาเข้ามาในออนไลน์ที่มาหารายได้หรือว่ามาหางานทำหรือมา ทำ ออนไลน์นะคะสำหรับ คนที่มาเป็นตัวแทนหรือว่าไม่ได้เป็น เจ้าของแบรนด์นะคะ ก็มาสร้างแบรนด์ตัวเองก็ได้ค่ะ ก็ เป็นการสร้างในระยะยาวนะคะที่สำหรับ แอปพลิเคชันหรือว่าโซเชียลที่เขาเปิดให้เราใช้ฟรีแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะมาสร้างตัวตนได้ ถ้าเรามีผู้ติดตามมีเพื่อนๆเยอะแล้ว แล้วเราก็คอย หารายได้โดยการมีสินค้ามาหรือว่าแบรนด์ของตัวเองทำสิน มีทุนอยู่แล้วก็ไปทำแบรนด์สินค้ามาขายหรือว่าซื้อมาขายไปหาสินค้าดีๆ มาบอกต่อส่งต่อก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวแทนก็ได้นะคะ นี่ก็คือเป็นการหารายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาในออนไลน์นะ ส่วนตัวคิมเองก็เหมือนกันค่ะ ก็เข้ามาทำในลักษณะเดียวกันก็คือคิมก็มาสร้างตัวตนก่อนเนาะมาสร้างแล้วก็มาเรียนรู้แพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็กฎระเบียบหรือว่า ทำยังไงที่จะทำให้คน ติดตามแล้วก็คนมา สนใจหาสาระดีๆ มาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่มาเป็นตัวแทนนะคะ เราต้องดูธุรกิจเขาให้ดีก่อนแล้วถามตัวเองก่อนว่าเราพร้อมหรือไม่ก่อนที่เราจะลงทุนเยอะๆ หรือว่าจะไปเปิดบิลใน rate สูงๆ เราต้องดูว่าเราได้ เขาเรียกอะไรอ่ะได้ ส่วนต่าง มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เขาสอนอะไรเราบ้างแล้วเราชอบใน องค์กรของเขาไหมเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาโทษกันในวันข้างหน้านะคะ ว่าเขาไม่สอนบ้างแหละแล้วก็เขาหลอกลวงอย่างนี้บ้างคือทุกคนทุกบริษัททุกที่ค่ะเราทำงานเราเป็นโซเชียลสำหรับคนใช่ไหมคะเราต้องทำงานกับคน เราก็ต้องมีกลยุทธ์ในการเรียกคนเข้ามาในองค์กรของตัวเองเขาก็มีกลยุทธ์ทั้งนั้นค่ะแต่ว่าเราต้องดูให้ขาดว่าเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนที่จะ ไปโปรโมทแล้วก็หา เพื่อนหาพลังทวีมาช่วยเราไม่ว่าถ้าเราเป็นตัวแทนนี่คือ ถ้าเราเปิดบิลสูงๆมา เราต้องการที่จะได้ยอดเยอะๆเราก็ต้องมีพลังทวีใช่ไหมคะ เราจะต้องหาตัวแทนมาช่วยขาย นี่ก็คือเป็นกลยุทธ์เป็นหลาย ๆ อย่างที่เขาทำกัน แต่สำหรับท่านที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์เขาก็ลงทุนมากกว่าเราใช่ไหมคะก็ มันก็เป็นขั้นเป็นตอนเป็น step step เป็นเรื่องของธุรกิจนะ แต่ถ้าเราคิดว่าเขาหลอกเราแล้วก็ เราหลงเข้าไป ก็เป็นการตัดสินใจของเราแล้วค่ะ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราเองว่าเรามีทุนมากน้อยแค่ไหน เราจะทำไหมไม่ทำไหม ถ้าเรายังไม่ทำเราก็คิดดูก่อนศึกษาดูก่อนแล้วค่อยลงมือทำแล้วค่อยลงทุน เราลงทุนที่ ที่สุดที่คิมอยากแนะนำเลยก็คือลงทุนกับตัวเองก่อนหาความรู้กับตัวเองก่อนนะเป็นอันดับแรกเลยจะดีที่สุดค่ะแล้วก็เราใช้เวลาอยู่ในโซเชียลสักพักหนึ่งก่อนแล้วก่อนที่เราจะลงทุนนะคะสำหรับท่านที่มาให้ความรู้หรือว่าเราจะไปซื้อความรู้กับเขาเราอยากมีครูโค้ชมีพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือเราโดยตรงไปเลยแล้วเขามีทุนอยู่แล้วเนี่ยก็คืออันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่เขาต้องการที่จะเขาพร้อมแล้วที่จะเรียนรู้แล้วก็จะไปสำเร็จแล้วนะคะแต่สำหรับเราที่ยังไม่มีความรู้ยังไม่ได้คือเราต้องเริ่มต้นจากการหาเงินหลักหมื่นหลักแสนก่อนนะคะถ้าเราได้หลักหมื่นหลักแสนแล้วเรามีเงินหลักหมื่นหลักแสนอยู่แล้วก็ไปหลักล้านค่ะแต่ถ้าเราฝันใหญ่เลยเราจะไปหลักล้านเลยเราต้องมีความรู้นั้นก่อนเราก็จะไปได้ค่ะถ้าเรายังไม่มีความรู้นั้นก่อนเราจะฝันใหญ่ก็ได้ค่ะฝันไว้ก่อนวันใดวันหนึ่งเราก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะแต่ว่าถ้าเราจะไปหลักล้านแล้วขอเป็นหลัก หมื่นหลักแสนก่อนเนาะเป็นรายได้เสริมเป็นการเสริมส่งกันแล้วเอื้อเฟื้อกันแล้วก็ พอเรามี skill มากขึ้นเรามีความรู้มากขึ้นอย่างเช่นตัวเคมก็เหมือนกันค่ะก็เริ่มต้นจากตรงนี้ความฝันของเคมก็คือเงินหลักล้านเหมือนกันแต่ว่าเคมก็ฝันใหญ่หลักล้านใช่ไหมคะก็พยายามหาความรู้และสาระดีๆมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วก็จะได้มีเงินหลักล้านพร้อมกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะพร้อมๆกันตอนนี้เคมก็เป็นผู้หญิงหลักแสนอยู่ก็คือแสนสาหัสค่ะ <laughs> จะไปหลักล้านแล้วต้องหาความรู้เยอะๆเนาะแต่สำหรับท่านที่เขาเป็นหลักล้านไปแล้วมีแล้วหลักร้อยจะไปหลัก50 ล้านไป100 ล้านพันล้านแล้วก็ไปก่อนนะคะก็ยินดีด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะตามไปค่ะยังไงก็ส่งพลังมาให้พวกเราด้วยเนาะสู้ๆค่ะทุกคน